คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับสิ่งของที่ไม่ควรครอบครองหรือไม่ สิ่งของที่มาพร้อมกับคำสาปและความหายนะ ไม่ว่าจะเป็นเพชรที่ทำให้ผู้ครอบครองต้องพบจุดจบ หรือภาพวาดที่หลอนฝันคนที่ได้เห็น วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิบสิ่งของต้องคำสาปที่ไม่มีใครอยากเป็นเจ้าของ ระวัง คุณอาจไม่อยากแตะต้องสิ่งเหล่านี้อีกเลย หนึ่ง เพชรโฮป Hope Diamond เพชรสีฟ้าที่สวยงามนี้ถูกเชื่อว่ามีคำสาปแรงกล้า ใครที่ครอบครองจะต้องพบกับความโชคร้าย ผู้ครอบครองในอดีตหลายคน พบจุดจบอย่างน่าสะพรึงกลัว คุณกล้าครอบครองมันไหม สอง เก้าอี้บัตบี Busby Stoop Chair เก้าอี้ธรรมดาธรรมดาที่เชื่อกันว่าถูกสาปโดยฆาตกรโหดอย่างโทมัส บัตบี เขาสาปแช่งใครก็ตามที่นั่งบนเก้าอี้นี้จะต้องตายอย่างน่าอนาถ และมันก็เกิดขึ้นจริงหลายครั้ง สาม ตุ๊กตาโรเบิร์ต ตุ๊กตาหน้าตาไม่เป็นมิตรนี้ถูกลือว่ามีวิญญาณอยู่ในตัว มันเคลื่อนไหวเองได้ บางคนเล่าว่ามันกระซิบข้างหู และใครที่มองมันจะต้องพบกับความวิบัติ สี่ กล่องไดบัก กล่องไม้ที่มีวิญญาณชั่วร้ายถูกปิดผนึกอยู่ข้างใน เชื่อกันว่าหากเปิดมันออก จะปลดปล่อยพลังมืด และทำลายชีวิตผู้ครอบครอง ห้า ภาพวาด The Hands System ภาพวาดที่สร้างความหวาดกลัว ผู้ที่เคยครอบครองภาพนี้ต่างบอกว่าพวกเขาเห็นเงาลึกลับในภาพขยับ หรือได้ยินเสียงกระซิบเตือนให้ระวัง หก ไอแมนเออร์ซี่ มัมมี่อายุกว่า ห้าพัน ปีที่ถูกค้นพบในเทือกเขาแอน มีคนเล่าว่าคำสาปของเออร์ซี่ทำให้หลายคนที่เกี่ยวข้องกับการค้นพบนี้พบจุดจบปริศนา เจ็ด กระจกคำสาปของมาการเร็ต กระจกบานนี้ถูกลือว่าขังวิญญาณของมาการเร็ตและลูกๆของเธอ ใครที่ส่องกระจกนี้ในบ้านของ Myrtles Plantation จะต้องเจอกับเหตุการณ์ประหลาดและน่ากลัว แปด วัตถุจากสุสานตุตันคาเมน การค้นพบสุสานของตุตันคาเมนเต็มไปด้วยคำสาปที่ทำให้หลายคนที่เกี่ยวข้องพบกับจุดจบอย่างประหลาด แม้แต่โฮเวิร์ส คาร์เตอร์ก็ไม่รอดพ้นจากความวิบัตินี้ เก้า แหวนแห่งซิน แหวนโบราณจากยุคโรมันที่เชื่อกันว่าเป็นต้นแบบของแหวนเอกในตำนาน Lord of the Ring ว่ากันว่าใครก็ตามที่ครอบครองจะถูกเคราะห์ร้ายติดตามไปตลอดชีวิต สิบ หินปลานีแม้จะเชื่อว่าการจูบหินปลานีจะมอบพรแห่งการพูด แต่มีคนลือกันว่าหากใครเก็บชิ้นส่วนของหินนี้กลับไป จะต้องเจอแต่ความโชคร้าย ทั้งหมดนี้คือสิบสิ่งของต้องคำสาปที่ไม่มีใครอยากเป็นเจ้าของ แล้วคุณล่ะ ถ้าคุณได้เจอกับสิ่งของเหล่านี้ คุณกล้าพอจะครอบครองมันไหม ฝากกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและน่ากลัวอีกมากมาย สวัสดีครับ